เรื่องราวของนโยบายการเงินนะคะณปัจจุบันก็เป็นที่จับตาแล้วค่ะว่าตกลงแล้วแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในลำดับถัดไปของไทยจะเป็นอย่างไรนะคะล่าสุดทางด้านของ SCB EIC มีการคาดการณ์ค่ะว่ากนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดปีนี้ถ้าหากว่าเศรษฐกิจไม่ได้แย่กว่าที่คาดการณ์เอาไว้ค่ะกนง.มีมติไม่เป็นเอกฉันท์ห้าต่อสองเสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยสองเสียงเห็นควรให้ลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเมื่อวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางด้านของ SCB EIC คาดการณ์ว่ากนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ตลอดปีนี้ โดยมองว่ากนง.จะพิจารณาจากแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อไปในระยะข้างหน้าในระยะกลางถึงระยะยาวมากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน หากแนวโน้มของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อไทยในระยะต่อไปยังสามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ใกล้เคียงระดับศักยภาพที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานจะทยอยปรับตัวขึ้นเข้าสู่กรอบเป้าหมาย หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้ SCB EIC คาดการณ์ว่ากนง.จะยังคงมีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับปัจจุบัน ซึ่งเป็นระดับที่สอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจ และเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาว ตามที่กนง.ได้สื่อสารเอาไว้อย่างต่อเนื่อง หากแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปเติบโตชะลอลงกว่าที่ประมาณการเอาไว้ กนง.ก็มีโอกาสนะคะที่จะประเมินนะคะปรับทิศทางกันใหม่โดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปยังคงติดลบต่อเนื่อง การกระจายไปในสินค้าและบริการในวงกว้างมากขึ้น กระทบต่ออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานอย่างชัดเจน ถ้าเป็นไปในลักษณะนี้อาจจะส่งผลทำให้กนง.ต้องเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง เพื่อให้นโยบายการเงินสอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่อาจไม่เป็นไปตามคาดค่ะ
ครับ เรื่องดอกเบี้ยนโยบายก็ยังคงต้องติดตามกันต่อทางฝั่งของภาครัฐก็คล้ายๆออกมากระตุ้นทวงถามเรื่องของการขอให้ลดดอกเบี้ยกันอยู่เป็นระยะระยะด้วยเช่นกันนะครับ